กลับมาพบกันอีกครั้งในวันนี้ เรามีเรื่องเล่าหรือตำนานแบบไหนมานำเสนอ เชิญมารับชมกันได้เลยครับ เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อให้ทีมงานมีกำลังใจทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ เหรียญพระแก้วมรกตทรงเครื่องฤดูร้อน ฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปี หลังพระปรมาภิไธยย่อพปร ปีพุทธศักราช 2525 เนื้อทองแดงบล็อกแรก ในปีพุทธศักราช 2525 อันเป็นปีมหามงคล แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ที่ได้โอกาสสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ครบรอบ 200 ปี ได้มีการเตรียมตัวจัดงาน ฉลองกรุงรัตนโกสินทร์อายุครบ 200 ปีอย่างยิ่งใหญ่ หนึ่งในภารกิจสำคัญอย่างยิ่ง คือการบูรณปฏิสังขรณ์วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวังกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าพระราชทานให้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธาน งานในครั้งนี้ คณะกรรมการได้กราบบังคมทูล ขอพระราชทานจัดสร้างเหรียญพระแก้วมรกต หลังพระปรมาภิไธยย่อพปร ขึ้นเป็นการเฉพาะ เพื่อเป็นที่ระลึกและสมนาคุณแก่เหล่าพสกนิกร ที่ต้องการร่วมบริจาคสมทบทุน เพื่อเสด็จพระราชกุศลในการบูรณะครั้งนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในฐานะ ทรงเป็นแม่งานกองอำนวยการบูรณปฏิสังขรณ์ ทรงนำความขึ้นกราบทูลขอพระกรุณา พระราชทานพระบรมราชานุญาต จัดสร้างเหรียญรูปเหมือน พระแก้วมรกต พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร รูปแบบทรงเครื่องสามฤดูที่แตกต่างกัน เหรียญรูปเหมือนพระแก้วมรกต พระพุทธมหามุนีรัตติปากสามรูปลักษณ์สามรูปแบบมีดังนี้ เหรียญพระแก้วมรกตทรงเครื่องฤดูร้อน เป็นเหรียญรูปแบบทรงไข่ เหรียญพระแก้วมรกตทรงเครื่องฤดูฝน เป็นเหรียญรูปแบบทรงหยดน้ำ เหรียญพระแก้วมรกตทรงเครื่องฤดูหนาว เป็นเหรียญรูปแบบทรงกลม พร้อมขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต อัญเชิญพระปรมาภิไธยย่อพปร ประดิษฐานไว้ที่ด้านหลังเหรียญทั้งสามรูปแบบ เพื่อความเป็นสิริมงคลอันสูงสุดสำหรับการดำเนินการจัดสร้างนั้น กองหัตถศิลป์และกรมศิลปากร เป็นฝ่ายดำเนินการออกแบบเหรียญ กองกษา กรมธนารักษ์และกระทรวงการคลัง เป็นฝ่ายดำเนินการผลิตเหรียญ โดยมีจำนวนการจัดสร้างดังนี้ 1. เนื้อทองคำจัดสร้างตามจำนวนสั่งจอง ให้บูชาเป็นชุดๆละ3เหรียญ3ฤดู ภายหลังก็มีการแบ่งให้บูชาแบบแยกเดี่ยวด้วย 2. เนื้อเงินจัดสร้างจำนวน 12,000 ชุด ให้บูชาเป็นชุด ชุดละ3เหรียญ3ฤดู 3. เนื้อทองแดงจัดสร้างจำนวน 1,200,000 ชุด ให้บูชาเป็นชุด ชุดละ3เหรียญ3ฤดู และแบบแยกเดี่ยว จัดสร้างพิมพ์ละ 1,200,000 เหรียญ เมื่อการจัดสร้างเหรียญเสร็จสมบูรณ์แล้ว ได้ประกอบพระราชพิธีพุทธาภิเษกในวันที่ 13 เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2524 ณ พระอุโบสถวัดพระแก้ว พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงเสด็จเป็นประธานพร้อมด้วย สมเด็จพระบรมราชินีนาถ และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงโปรดเกล้าเสด็จประกอบพระราชพิธีพุทธาภิเษก พระมหาเถราจารย์ นั่งปรกเจริญภาวนาอธิษฐานจิต ในมณฑลพิธีราชวัตรฉัตรธงมีดังนี้ 1. สมเด็จพระญาณสังวรพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เมื่อครั้งยังทรงดำรงสมณศักดิ์ สมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฒโน วัดบวรนิเวศวิหารจังหวัดกรุงเทพ 2. พระมงคลราชมุนีหลวงพ่อสุพจน์โชติปาโล วัดสุทัศน์เทพวรารามจังหวัดกรุงเทพ 3. พระราชสังวรยานหลวงพ่อสนิทธีรสินิโท วัดศรีลขันธารามจังหวัดอ่างทอง 4. พระวิสุทธิสารหลวงพ่อถินปัญญาปโชโต วัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรี 5. พระราชอุดมมงคลหลวงพ่ออุตตมะอุตตมังกโร วัดวังวิเวการามจังหวัดกาญจนบุรี 6. พระครูพิพิธพัชรศาสตร์หลวงพ่อจ้วนจันทสิริ วัดพระพุทธบาทเขาลูกช้างจังหวัดเพชรบุรี 7. พระครูสมุทรธรรมสุนทรหลวงพ่อสุดสิริธโร วัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาคร 8. พระครูสุตาธิการีหลวงพ่อทองอยู่ยโส วัดใหม่หนองพระองค์จังหวัดสมุทรสาคร 9. พระครูประดิษฐ์นวการหลวงปู่บุญอิสโร วัดวังมะนาวจังหวัดราชบุรี 10. พระครูยาณวิจักรหลวงพ่อผ่องจินดาปัญญาทีโป วัดจักรวรรดิราชาวาสจังหวัดกรุงเทพ ในเวลาเดียวกันนี้ พระภาวนาจารย์ และพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคุณ ทั่วราชอาณาจักรอีก 90 รูป ได้ร่วมพิธีนั่งปรกเจริญภาวนา แผ่จิตานุภาพณวัดที่ประจำอยู่ ส่งพลังจิตภาวนารวมเป็นหนึ่งเดียว ส่งไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดารามอาทิเช่น 1. หลวงพ่อขอมอนิโช วัดไพโรงวัว จังหวัดสุพรรณบุรี 2. หลวงพ่อแช่มฐานุสโก วัดดอนยายหอม จังหวัดนครปฐม 3. หลวงพ่อละมูลขันติพโล วัดเสด็จจังหวัดปทุมธานี 4. หลวงพ่อเนื่องโกวิโท วัดจุฬามณี จังหวัดสมุทรสงคราม 5. หลวงปู่คร่ำยโสธโร วัดวังว่าจังหวัดระยอง 6. หลวงปู่คำดีปภาโส วัดถ้ำผาปู่จังหวัดเลย 7. หลวงพ่อไพบูลย์สุมังคโล วัดรัตนวนารามจังหวัดพะเยา 8. หลวงพ่อสงฆ์จันทสโร วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยจังหวัดชุมพร 9. หลวงปู่ดุลอตุโล วัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์ 10. หลวงปู่ผางจิตตคุตโต วัดอุดมคงคาคีรีเขตจังหวัดขอนแก่น 11. หลวงพ่อเกษมเขมโก สำนักสุสานไตรตรักษ์จังหวัดลำปาง 12. หลวงปู่ศรีมหาวีโร วัดประชาคมวนารามจังหวัดร้อยเอ็ด 13. หลวงปู่ขาวอนาลโย วัดถ้ำกลองเพลจังหวัดอุดรธานี 14. หลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม วัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี 15. หลวงปู่แหวนสุจินโน วัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ 16. หลวงปู่สิมพุทธจาโร วัดถ้ำผาปล่องจังหวัดเชียงใหม่ 17. หลวงพ่อเริ่มปรโม วัดจุกระเชอจังหวัดชลบุรี เป็นต้น ในการจัดสร้างเหรียญพระแก้วมรกต ได้เงินสมทบทุนโดยเสด็จพระราชกุศล เพื่อการบูรณปฏิสังขรณ์วัดพระศรีรัตนศาสดาราม รวมทั้งสิ้นถึง 220 ล้านบาทเศษ พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกต พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองประเทศไทย พระพุทธรูปเป็นแบบปางสมาธิ พุทธศิลป์ศิลปะก่อนเชียงแสน จนถึงศิลปะเชียงแสน สร้างจากหยกเนไฟรสีเขียวดั่งมรกต มีขนาดหน้าตักกว้าง 48 เซนติเมตร ความสูง 66 เซนติเมตร สถานที่ประดิษฐานพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เขตพระนครกรุงเทพมหานคร พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกต กระทรวงศึกษาธิการประกาศเป็นพระพุทธรูปสำคัญ ตามบัญชีแนบท้ายระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ ว่าด้วยการก่อสร้างอนุสาวรีย์แห่งชาติ และการจำลองพระพุทธรูปสำคัญปีพุทธศักราช 2520 เครื่องทรงสามฤดู พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร แรกเริ่มจัดสร้างขึ้นด้วย พระราชศรัทธา ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบรมราชวงศ์จักรีวงศ์ ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เครื่องทรงทั้งสามฤดูมีสภาพชำรุด ยากแก่การซ่อมบูรณะให้สวยงามเหมือนเช่นเดิม ในขณะนั้นเป็นวโรกาสมหามงคล ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระภูมิพลอดุลยเดชทรงครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี ในวันที่ 9 เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2539 กรมธนารักษ์ผู้รับผิดชอบในการดูแลรักษาเครื่องทรง ได้นำความขึ้นกราบบังคมทูล ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ดำเนินการจัดสร้างเครื่องทรงสามฤดูชุดใหม่ แทนเครื่องทรงชุดเดิม เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสดังกล่าว โดยเครื่องทรงชุดใหม่นี้ เป็นชุดที่ใช้ในพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงในปัจจุบัน กำหนดเวลาเปลี่ยนเครื่องทรง พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกต ระยะเวลาในการเปลี่ยนเครื่องทรง เครื่องทรงฤดูร้อนกำหนดเป็น วันแรม1ค่ำเดือน4ราวเดือนมีนาคม เครื่องทรงฤดูฝนกำหนดเป็น วันแรม1ค่ำเดือน8ราวเดือนกรกฎาคม หากปีใดเป็นปีอธิกมาสจะเลื่อนเป็น วันแรม1ค่ำเดือน8หลัง ซึ่งจะตรงกับวันเข้าพรรษาของทุกปี เครื่องทรงฤดูหนาวกำหนดเป็น วันแรม1ค่ำเดือน12ราวเดือนพฤศจิกายน ส่วนประกอบของเครื่องทรงชุดปัจจุบัน เครื่องทรงฤดูหนาวของพระแก้วมรกตใช้อัญมณีในการจัดสร้างเครื่องทรงฤดูหนาวชุดใหม่ ทั้งหมด 15,868 เม็ด น้ำหนัก 2,863.44 กะรัต น้ำหนัก 572.68 กรัม น้ำหนักลงยา 27.69 กรัม น้ำหนักทองสุทธิ 5,579.50 กรัม รวมน้ำหนักเครื่องทรงฤดูหนาวชุดใหม่ 6,179.87 กรัม เครื่องทรงฤดูฝนของพระแก้วมรกตใช้อัญมณีในการจัดสร้างเครื่องทรงฤดูฝนชุดใหม่ ทั้งหมด 15,388 เม็ด น้ำหนัก 694.98 กะรัต น้ำหนัก 139 กรัม น้ำหนักลงยา 153.54 กรัม น้ำหนักทองสุทธิ 7,913.84 กรัม รวมน้ำหนักเครื่องทรงฤดูฝนชุดใหม่ 8,206.38 กรัม เครื่องทรงฤดูร้อนของพระแก้วมรกตใช้อัญมณีในการจัดสร้างเครื่องทรงฤดูร้อนชุดใหม่ ทั้งหมด 6,297 เม็ด น้ำหนัก 2,132.81 กะรัต น้ำหนัก 426.56 กรัม น้ำหนักลงยา 166.24 กรัม น้ำหนักทองสุทธิ 7,145 กรัม รวมน้ำหนักเครื่องทรงฤดูร้อนชุดใหม่ 7,737.80 กรัม ประวัติ พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกต พระแก้วมรกตเป็นพระพุทธรูปแกะสลัก แกะจากหยกเนไฟร สีเขียวดุจดั่งมรกต พระพุทธรูปศิลปะเป็นสกุลก่อนเชียงแสน ถึงศิลปะเชียงแสน พบครั้งแรกในเจดีย์วัดป่ายา ตำบลเวียง อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย ปัจจุบันคือวัดพระแก้ว อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย ในปีพุทธศักราช 1977 ได้เกิดฟ้าผ่าลงมาที่พระเจดีย์จนพังทลายลง จึงได้พบพระพุทธรูปที่พอกปูนและลงรักปิดทอง ทางวัดจึงได้นำไปไว้ในพระวิหาร ต่อมาปูนบริเวณพระนาสิกหรือจมูก เกิดการกระเทาะออกเห็นเนื้อมรกต เมื่อทำการกระเทาะปูนออกจากทั้งองค์ เห็นพระพุทธรูปเนื้อเป็นสีมรกตทั้งองค์ หลังจากนั้น พระเจ้าสามฝั่งแกน แห่งนครเชียงใหม่ ทราบข่าวการค้นพบพระพุทธรูปองค์นี้ จึงอัญเชิญมาประดิษฐานที่เชียงใหม่ แต่ช้างที่ทรงอัญเชิญพระแก้วมรกตกลับไม่ยอมเดินทางไปยังเชียงใหม่ แต่กลับจะเดินทางไปยังที่เมืองลำปาง เจ้านครเชียงใหม่เห็นว่า ลำปางก็อยู่ในอาณาจักรล้านนา จึงได้อัญเชิญพระแก้วมรกตไปไว้ที่วัดพระแก้วดอนเต้าเมืองลำปาง มาถึงในสมัย พระเจ้าติโลกราช ได้เชิญพระแก้วมรกตมายังเชียงใหม่ สร้างปราสาทประดิษฐานไว้ให้ แต่ปราสาทกลับถูกฟ้าผ่าหลายครั้ง ครั้นเมื่อพระเจ้าชัยเชษฐาแห่งล้านช้าง ที่เป็นญาติกับราชวงศ์ล้านนา มาครองเมืองเชียงใหม่ เมื่อพระองค์เสด็จกลับหลวงพระบาง ก็อัญเชิญพระแก้วมรกตกลับไปด้วย พร้อมกับพระพุทธรูปพระพุทธสิหิงค์ ทางเชียงใหม่ขอพระพุทธรูปกลับคืน ก็ได้แต่เพียงพระพุทธรูปพระพุทธสิหิงค์ เมื่อล้านช้างได้ทำการย้ายเมืองหลวง จากหลวงพระบางมาอยู่ที่เวียงจันทร์ ก็ได้อัญเชิญ พระแก้วมรกตลงมาด้วย ต่อมาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงสถาปนากรุงธนบุรีขึ้นเป็นเมืองหลวง พระองค์ได้ทรงอัญเชิญพระแก้วมรกตและพระบาง ลงมาจากอาณาจักรล้านช้าง เมืองเวียงจันทร์ ในครั้งนั้นได้นำมาประดิษฐาน ไว้ที่วัดอรุณราชวราราม ต่อมาเมื่อสิ้นรัชสมัยของพระองค์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงอัญเชิญพระแก้วมรกต หรือพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ลงบุษบกในเรือพระที่นั่ง เสด็จข้ามฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา มาประดิษฐานยังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม มาจนถึงปัจจุบัน พระบางได้ส่งกลับคืนให้หลวงพระบาง ตำนานพระแก้วมรกตมีเรื่องเล่าอยู่หลายตำนาน ตำนานที่น่าเชื่อถือที่สุดคือ ตำนานที่อยู่ในช่วงก่อนเชียงแสนถึงเชียงแสน เพราะพระแก้วมรกตเป็นศิลปะก่อนเชียงแสนจนถึงศิลปะเชียงแสน ตำนานในยุคสมัยอื่นเป็นเรื่องแต่งทั้งสิ้น
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ในคลิปต่อไป ทางเราจะนำเสนอเรื่องอะไรอย่าลืมกลับมารับชมกันใหม่นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งให้แจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปมาใหม่จากทางเรานะครับ